สวัสดีครับ Saranrom Coin Fc นะครับก็ทำคลิปสั้นๆนะครับมาแนะนำเพจแนะนำช่องนะครับเผื่อว่า สมาชิกใหม่ๆหรือว่าใครที่เพิ่งสนใจในเรื่องเหรียญเข้ามารับชมนะครับยังไม่เข้าใจแนวทางของทางเพจผมเพจ Saranrom Coin Fc นะครับแล้วก็เพจสำรองก็จะมีเพจดูก่อนใช้ขายได้จริงนะครับทางช่อง YouTube ก็ ช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับ ผมเป็นพ่อค้านะครับเอาง่ายๆเลยผมเป็นพ่อค้าซื้อมาขายไปนะครับซื้อมาขายไปนะครับแล้วก็ อย่างที่เข้าใจกันนะครับเหรียญทุกเหรียญธนบัตร ทุกอย่างไม่ได้ขายได้หมดนะครับขายได้เฉพาะบางเหรียญบางรุ่นเท่านั้นนะครับผมก็มาทำคลิปอธิบายบางเหรียญบางรุ่นที่ผมรับซื้อนะครับจะได้ไม่เกิดความสับสนก็ซื้อมาขายไปนะครับมีส่งของทุกวันนะครับเหมือนกับวันนี้ก็มีจัดส่งนะครับ อันนี้เดี๋ยวส่งไปอุตรดิตถ์นะครับ1กล่อง แล้วก็มีส่งไป สมุทรปราการ อีก1กล่องนะครับแล้วก็มีที่ยังไม่ได้แพ็คนะครับก็คืออันนี้เดี๋ยวส่งไปโคราชนะครับอันนี้คือรายการที่ผมจะจัดส่งให้กับลูกค้านะครับอย่างที่ผมบอกก็คือผมเป็นพ่อค้านะครับซื้อเหรียญมาขายนะครับรายได้ของผมก็คือกำไรจากการขายเหรียญตรงนี้นะครับส่วนคลิปที่ผมทำนะครับก็ ทำเพื่ออธิบายรายละเอียดของเหรียญที่มีราคาแบบที่ผมรับซื้อนะครับใครอยากจะขายเหรียญ ก็ดูคลิปสักนิดนึงนะครับว่ารับซื้อเหรียญแบบไหนนะครับบางคนยังไม่ดูคลิปเลยบอกว่ามาซื้อเลยที่บ้านมีเยอะนะครับพอถามกลับไปว่ามีแบบในคลิปหรือเปล่าตอบมาว่าในคลิปแบบไหนในคลิปแบบไหนนะครับซึ่งถ้าท่านไม่ดูคลิปผมก็ไม่สามารถอธิบายในแชทหรือว่าพิมพ์อธิบายได้นะครับมันไม่จบนะครับอยากขายก็ต้องลงทุนศึกษาสักนิดนึงนะครับยกตัวอย่างเหรียญ5บาทเหรียญนี้นะครับ เหรียญ5บาทเหรียญนี้เดี๋ยวผมส่งให้กับ FC จาก ส่งให้กับ FC นักสะสมนะครับอันนี้โอนเงินเรียบร้อยแล้ว5บาทปี40เดี๋ยวส่งไปจังหวัดโคราชนะครับเป็นนักสะสมนะครับผมจะมีลูกค้า2ส่วนนะครับก็คือส่วนที่ต้องการจะส่งเหรียญมาขายแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่ ต้องการซื้อเหรียญจากผมไปสะสมนะครับอันเนี้ย เมื่อวานมีส่งมาขายนะครับก็คือคนที่ดูคลิปเข้าใจนะครับ เหรียญเนี้ยซื้อมาจาก FC จังหวัดสระบุรีนะครับส่งเหรียญมาขายเมื่อวานนะครับก็มีคลิปแกะกล่องมีรีวิวให้ดูไปแล้วเมื่อวานนะครับวันนี้ วันที่31นะครับ นี่นะครับผมซื้อเหรียญมาเพื่อที่จะส่งให้กับลูกค้านะครับเหรียญที่ผมประกาศรับซื้อเป็นเหรียญที่มีออเดอร์เข้ามานะครับพอผมซื้อเหรียญมาผมก็สามารถขายออกได้เลยนะครับวันนี้เดี๋ยวเตรียมจัดส่งนะครับสำหรับเหรียญ5บาทปี40อย่ายกตัวอย่างเหรียญ5บาทปี40เลยแล้วกันนะครับเพราะว่า ทำไมถึงขายได้นะครับ ก็ เห <coughs> รียญอื่นๆก็เช่นเดียวกันนะครับ เหมือนกับผมมีเหรียญ5บาทปี40ผมก็เลยอธิบายตัวนี้เลยนะครับ เป็นตัวอย่างเหรียญ5บาทปี40ขายได้เพราะว่าเป็นเหรียญผลิตน้อยนะครับ ผลิตออกมาแค่ 10,600 เหรียญเท่านั้นนะครับ อันนี้ผลิตน้อยนะครับ เหรียญ5บางรุ่นผลิตเป็นล้านเหรียญ ผลิตเป็นร้อยล้านเหรียญนะครับ ยังไม่สามารถซื้อขายได้ ต้องเป็นแบบที่ผลิตน้อย เช่น 5 บาทปี 40 หรือว่าเหรียญ5 บาทปี 46 นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ เหรียญ5 บาท 2 ปีพศที่ขายได้นะครับ ปี 40 ผมซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ 3,500 ถึง 6,000 บาทนะครับ อันนี้คือปี 40 ส่วนปี 46 รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ 300 บาท ราคาตามสภาพนะครับ อันนี้คือยกตัวอย่างนะครับ ชนิด 5 บาทขายได้แค่ 2 ปีพศนี้เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างบางส่วนนะครับ เหรียญ5 บาท ได้มาเมื่อวานนะครับ วันนี้เตรียมจัดส่งให้กับ FC นักสะสมนะครับ จังหวัด นครราชสีมานะครับนี่นะครับ ซื้อจริงขายจริง ไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับ คลิปนี้ผมพยายามอธิบายรายละเอียดนะครับว่าทำไมถึงต้องมารับซื้อนะครับ แล้วก็ขั้นตอนของการซื้อขายเป็นยังไงนะครับ ขั้นตอนการซื้อขายก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ใครที่ อันดับแรกเลยดูคลิปให้เข้าใจก่อนนะครับ เหมือนคุณพี่ท่านเนี่ยดูคลิปเข้าใจ ว่าผมซื้อเหรียญ5ปี46ปี40นะครับ ดูคลิปเข้าใจแล้วไปค้นหาเหรียญนะครับ ค้นหาได้จากที่ไหนไม่ได้ยุ่งยากนะครับ เหรียญที่ผมรับซื้อเป็นเหรียญที่คุ้นเคย เป็นเหรียญที่ผลิตออกมาใช้หมุนเวียนจริงๆนะครับ อันนี้ผลิตออกมาใช้จริงๆนะครับ พี่เขาเจอนะครับ พี่เขา จะเอาเงินไปเข้าธนาคาร มีเหรียญ5อยู่ 2,000 บาท พี่เขาดูคลิปของผม แล้วก็ สังเกตเหรียญนะครับ ก่อนที่จะฝากธนาคารเขาเจอเหรียญนี้นะครับ ส่งมาขายเมื่อวานโอนเงินเรียบร้อยนะครับ ได้รับเงินจริงแน่นอนนะครับ นี่นะครับ การขายเหรียญไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับ ส่งเหรียญมานะครับ แล้วก็ตรวจสอบเรียบร้อยตรงตามที่คุยกันนะครับ โอนเงินให้ไม่เกิน 10 นาทีนะครับ อันนี้คือวิธีการซื้อขาย ส่วนใครที่ ต้องการขายเหรียญในราคาแพงๆนะครับ ถ้าท่านไม่มีความรู้โดนมิจฉาชีพหลอกแน่นอนนะครับ มิจฉาชีพจะเข้ามาเสนอราคาเหรียญ ที่ราคาสูงเกินความเป็นจริงนะครับ ยกเว้นยกตัวอย่างนะครับ เหมือนกับเหรียญ5 บาทนะครับยกตัวอย่างเหรียญ1 บาทครุฑก็ได้นะครับ เหรียญ1 บาทครุฑยกตัวอย่างนะครับ ในกลุ่มซื้อขายขายกันเหรียญละ สภาพผ่านการใช้งานไม่น่าจะเกิน ไม่น่าจะเกิน40 บาทเต็มที่นะครับแต่ว่ามิจฉาชีพจะเสนอราคาที่สูงมากนะครับก็คือ จะเสนอราคาเหรียญ1 บาทครุฑ เป็นหมื่นเป็นแสนนะครับซึ่งราคามันเกินความเป็นจริงไปเยอะนะครับใครที่หลงเชื่อ มิจฉาชีพก็จะให้ทำใบรับประกันนะครับทำใบรับประกันอยากขายเหรียญครุฑ1เหรียญราคา 300,000 ทำใบรับประกัน 1,000 บาทโอนเงินมาให้เราเดี๋ยวเราออกใบรับประกันให้นะครับอันนั้นมิจฉาชีพ 100% นะครับขายเหรียญไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับคุณพี่ท่านนี้ที่ส่งมาขายก็ไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับอันนี้เดี๋ยวจัดส่งนะครับซื้อจริงขายจริงนะครับขอให้มีเหรียญแบบในคลิปก็แล้วกันนะครับขายได้แน่นอนไม่ขายผมขายที่ไหนก็ได้นะครับอันนี้คือตัวอย่างเหรียญที่ส่งมาขายนะครับเหรียญ5 บาทปี 40 นะครับตัวติดลำดับที่1จำนวนการผลิต 1,600 เหรียญเล่นกันหลักพันนะครับเล่นกันหลักพันนะครับไม่ใช่หลักหมื่นนะครับขนาดเป็นแผงหมุนเวียนนะครับยังอยู่ที่ประมาณ 10,000 บาทนะครับสภาพไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับแล้วสภาพผ่านการใช้งานที่เพื่อนๆเจอในระบบหมุนเวียนเนี่ยเล่นกันหลักพันนะครับอันนี้คือข้อมูลจริงณ ปัจจุบันวันที่31 มีนาคม 2567 นะครับคลิปนี้บันทึกคลิปวันที่31นะครับอันนี้เดี๋ยวรีวิวนะครับเดี๋ยวส่งให้นะครับกับ FC นักสะสมเหรียญ ที่หายากนะครับมีการซื้อขายกันจริงๆนะครับเราต้องศึกษาข้อมูลนะครับแล้วเหรียญอื่นๆรับซื้ออะไรบ้างนะครับส่วนใหญ่ เหรียญที่ผมรับซื้อจะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือเหรียญที่ผลิตออกมาใช้หมุนเวียนจริงๆนะครับเพื่อนๆจะได้มีโอกาสพบเจอจริงๆเหรียญ5 บาทปี 40 อันนี้ก็ผลิตมาใช้นะครับ นะอันเนี้ยผลิตมาใช้หมุนเวียนนะครับมีการพบเจอจริงๆนะครับสามารถเจอได้จริงๆในระบบหมุนเวียนนะครับเหรียญอื่นๆที่ผมรับซื้อนะครับยกตัวอย่างเหรียญ1 บาทเหรียญนี้ เหรียญคุ้นเคยนะครับยังผลิตออกมาใช้อยู่เหรียญ1 บาทรุ่นใหม่ของในหลวงรัชกาลที่10นะครับแต่ว่าไม่ได้ขายได้ทุกเหรียญผมรับซื้อเหรียญที่ค่อนข้างจะมีความพิเศษนะครับเพราะว่าเหรียญธรรมดาทั่วไปอ่ะนักสะสมไม่ต้องการนะครับยกตัวอย่างเหรียญนี้ที่ส่งมาขายนะครับเหรียญ1 บาท แบบนี้นะครับแต่ว่าเป็นพระเศียรขวางเห็นไหมครับแบบนี้ก็ขายได้หลักร้อยนะครับเหรียญมันต้องมีความพิเศษนะครับไม่ใช่ว่าเหรียญ ปกติทั่วไปแล้วจะขายได้เลยไม่ใช่นะครับเนี่ยผมทำคลิปถ้าเกิดว่าบางคนมาดูคลิปผิวเผินเห็นเหรียญนี้นะครับก็คิดว่าอ๋อ มีซื้อจริงหรือเปล่ามีซื้อจริงหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าท่านไม่ได้ดูรายละเอียดว่าผมรับซื้อแบบขวางแบบเนี้ยนะครับท่านก็ขายไม่ได้นะครับขายไม่ได้แล้วก็จะมาด่าผมว่าหลอกลวงนะครับไม่ได้หลอกลวงนะครับทุกอย่างที่รับซื้อ จุดสังเกตอธิบายไว้หมดในคลิปนะครับเพียงแต่ท่านไม่เข้ามาดูคลิปนะครับท่านก็ไม่มีวันหาเหรียญเจอนะครับเพราะว่าไม่รู้ข้อมูลว่าเขารับซื้อแบบไหนนะครับอันนี้คืออยากจะอธิบายให้เข้าใจนะครับเหรียญ1 บาทยกตัวอย่างเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญในลักษณะของพระเศียรขวางแบบนี้ก็เล่นกันหลักร้อยนะครับ เหรียญ1บาทปี 42 นะครับเหรียญนี้ ก็ส่งมาขายนะครับเหรียญนี้ซื้อมา500หลายปีแล้วนะครับเป็นพระเศียรตรงนะครับแบบนี้ก็ขายได้เห็นไหมครับเหรียญมันมีรายละเอียดนะครับไม่ใช่ว่าผมเอาเหรียญปกติทั่วไปธรรมดา มาทำคลิปให้ดูนะครับผมเอาเหรียญที่มีการส่งมาขาย นะครับ แล้วก็มีการเจอจริงๆมาทำคลิปนะครับยืนยันนะครับเหรียญทุกเหรียญเกือบ 100% เป็นการส่งมาขายนะครับอาจจะมีสัก 20% ที่ผมซื้อมาจากพ่อค้าจากเพื่อนนักสะสมนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่อะ เกิน 90% นะครับผม มี FC ส่งมาขายทั้งนั้นนะครับอันนี้ก็มีการพบเจอแล้วก็ส่งมาขายนะครับเหรียญ1บาทพระเศียรตรงแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างบางส่วนนะครับคลิปนี้คงจะอธิบายรายละเอียดเหรียญไม่หมดนะครับก็ดูคลิปต่างๆที่ผมอธิบายไว้ได้นะครับมีทั้งคลิปสั้นคลิปยาวนะครับคลิปนี้ผมมาอธิบาย ว่า เป็นลักษณะของการรับซื้อแบบไหนรับซื้อไปเพื่ออะไรนะครับแล้วก็เพจนี้ช่องนี้มีจุดประสงค์อะไรนะครับจุดประสงค์ก็คือมาให้ความรู้แล้วก็มารับซื้อเหรียญนะครับเหรียญที่รับซื้อก็คือหาได้จากชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับ นี่นะครับหาได้จากชีวิตประจำวันนะครับใครไม่สังเกตเอาไว้ใช้ก็ได้แค่ราคาหน้าเหรียญนะครับ โอเคลองศึกษาดูนะครับเพราะว่าช่วงนี้ เพจจริงเพจปลอมเยอะมากนะครับซื้อจริงก็มีนะครับเพจมิจฉาชีพก็เยอะแล้วอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ กลุ่มที่มาทำคลิปเอายอดวิวนะครับสร้างความสับสนแต่ว่าไม่ซื้อนะครับอันนั้นก็คือ <laughs> ทำให้ผมเหนื่อยเหมือนกันนะครับเพจที่ซื้อจริงจะเหนื่อยกับเพจที่มาทำคลิป เอายอดวิวอย่างเดียวนะครับไม่มีข้อมูลไม่มีสาระความเป็นจริงเลยนะครับอันนั้นน่ะคือก็ไม่ต่างอะไรจากมิจฉาชีพหรอกครับที่มาหลอกลวงนะครับหลอกลวงให้เกิดความสับสนแล้วก็ไม่มีการซื้อขายจริงๆนะครับมาเป็นภาระให้กับช่องที่เขาซื้อจริงๆนะครับเขาต้องมาเหนื่อยตอบคำถามเขาต้องมาโดนด่าแทนช่องเหล่านั้นที่ไม่มีการตอบข้อความไม่มีการตอบคอมเมนต์นะครับก็แยกแยะให้ออกแล้วกันนะครับแยกแยะเพจแยกแยะช่องให้ออกแล้วกันนะครับท่านก็จะได้ขายเหรียญได้อย่างคนอื่นเขานะครับโอเคนะครับประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ให้ดูเหรียญสวยๆอีกครั้งหนึ่งนะครับเหรียญนี้สวยมากนะครับสวยจริงๆนะครับยินดีกับคนที่พบเจอแล้วก็ส่งมาขายนะครับแล้วก็ยินดีกับ เจ้าของใหม่ด้วยนะครับได้เหรียญสวยไปเก็บนะครับเหรียญ5บาทปี40นะครับโอเคประมาณนี้เจอกันคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ